ซอยวัฒนชัยในเขตพื้นที่ตำบลนาเกลืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีเป็นอีกจุดหนึ่งค่ะที่จะมีการเตรียมย้ายสายไฟฟ้าและสายสื่อสารลงดินเพื่อความปลอดภัยและความสวยงามเป็นระเบียบเรียบร้อยของเมืองเพราะว่าจุดนี้เป็นย่านที่มีการค้าชุมชนประชาชนและนักท่องเที่ยวสัญจรและเข้ามาจับจ่ายกันอย่างคึกคัก ขณะที่บางส่วนค่ะยังคงสภาพบ้านเรือนที่พยายามอนุรักษ์เป็นไม้ให้สอดคล้องกับการพัฒนาพื้นที่ท่องเที่ยวของเมืองพัทยา โดยก่อนหน้านี้เมืองพัทยาและการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคพัทยาได้เข้ามาสำรวจพื้นที่เพื่อเตรียมดำเนินการโครงการย้ายสายไฟฟ้าและสายสื่อสาร ประชาชนที่ทราบข่าวค่ะมีความหวังนะคะว่าโครงการนี้จะช่วยทำให้บ้านเมืองดูสวยงามแล้วก็เอื้อประโยชน์ให้กับการท่องเที่ยวในระยะยาว การย้ายสายไฟฟ้าและสายสื่อสารลงดินเป็นหนึ่งในโครงการพัฒนาด้านการท่องเที่ยวของเมืองพัทยาค่ะตั้งเป้าดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในปีนี้ค่ะ